ครับคลิปนี้จะมาแนะนำการเปิดใช้งานไอคอนหลักหรือพวกไอคอนพวก This พี ซี พวก My Computer ถังขยะนะครับหรือพวกเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเนาะเวลาเราลง Windows เสร็จเนี่ยนะครับมันจะต้องมีไอคอนเพื่อให้เราใช้งานใช่ไหมปกติเนี่ยมันจะมีแค่ถังขยะนะครับบางวางเครื่องนะครับทีนี้ในการที่เราจะเปิดใช้งานไอคอนพวกนี้ขึ้นมาเราทำยังไงนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยหาไม่เจอไม่รู้จะทำยังไงบางท่านนี่ไปเอาไอคอนที่อยู่ใน double click เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วไปส่งตัวนี้ออกมานะครับเนี่ยส่งตัวนี้ออกมาไปทำไปทำเป็นไอคอนข้างนอกนะครับเพราะว่าหาไม่เจอนั่นเองแล้ววิธีการเปิดใช้งานทำยังไงให้เราคลิกขวาที่หน้าจอนะครับอ่าวิธีการเพิ่มนะคลิกขวาที่หน้าจอเลือกข้างล่างสุดเลยนะครับถ้าของเราเป็นภาษาอังกฤษก็ดูเทียบเอานะครับจากนั้นกดอันล่างสุดนะครับปรับแต่งการตั้งค่าส่วนบุคคลนะครับอ่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น property นะครับโอเคพอเข้ามาหน้านี้นะครับให้เราดูคำว่าชุดรูปแบบนะครับชุดรูปแบบภาษาอังกฤษจะเขียนว่าทีมนะหรือเราดูสัญลักษณ์ตัวพู่กันนะครับตัวนี้กดเข้าไปอ่าก็จะเจอลักษณะแบบนี้นะครับเสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมามันจะมีคำว่าการตั้งค่าไอคอน desktop นะครับเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ดูสัญลักษณ์นะครับไอคอน desktop แตะเข้าไปพอแตะเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นมันจะมีไอคอนพวกนี้เห็นไหมครับอ่าให้เราทำการติ๊กเลือกกันเลยครับนี่ติ๊กติ๊กเพื่อให้มันโชว์นะโชว์อยู่หน้าจอนะครับอ่าพวกแผงควบคุมก็คือพวก Control Panel เนาะอ่าแฟ้มผู้ใช้ไม่เอาก็ได้นะครับเอาเฉพาะเครือข่ายกับคอมพิวเตอร์แหละหลังจากเรากดตกลงปุ๊บอ่าปั๊บเสร็จเรียบร้อยอ่ะมาดูครับเนี่ยจะเห็นว่าโผล่ขึ้นมาเห็นไหมนะครับก็คือมันจะเป็นไอคอนหลักนะครับเนี่ยพวกเนี้ยเราสามารถสั่งเปิดใช้งานได้นะครับโอเค